เมื่อเกิดผัสสะแล้ว ตอนนั้นเราย่อมรู้ว่าเกิดผัสสะ เราไม่ต้องเฝ้าประตู ตลอดเวลาเมื่อเกิดผัสสะแล้ว เราก็ชำเลืองความรู้สึก สามารถแก้ไขได้ เกิดผัสสะ มันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นทางกาย ทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้น เราก็มาชำเลืองดูใจเมื่อเราแก้ที่หูไม่ได้ที่ตาไม่ได้เราก็มา ดูตัวสุดท้ายคือใจ ดูความพอใจ หลังจากที่เกิดผัสสะแล้ว ดูความไม่พอใจหลังเกิดที่ผัสสะแล้ว ก็มาดูสองตัวเนี่ยดูพอใจสังเกตความพอใจ แม้ว่าจะหลุดเผลอไปก็ปล่อยให้หลุดเผลอไป อาจจะมีการตอบโต้ก็ตอบโต้ไป แต่ในขณะนั้น เราก็เรียนรู้ ว่าการตอบโต้นั้นมีผลอะไร ก็คือเราดำริไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นบทเรียน เมื่อเราได้บทเรียนแล้วต่อไปมันจะไม่ตอบโต้ เมื่อเกิดผัสสะเกิดขึ้นทางอายตนะภายนอกกระทบภายใน เราแก้ได้ มาแก้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วเพราะขณะที่เรามีความรู้สึกเนี่ย เราจะเดือดร้อน เราจะทนต่อความรู้สึกไม่ได้ เมื่อเกิดผัสสะแล้วในเมื่อเราทนต่อความรู้สึกไม่ได้แล้ว เราก็หลงตอบสนองไปเพราะทนต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางใจ ไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่ใจต่างล่ะที่เราทนไม่ได้ ทนต่อความรู้สึกที่ มันทุกข์บีบคั้นขณะที่มีการกระทบเกิดขึ้น อันนั้นวิธีสุดท้ายคือให้เรามาชำเลือง ชำเลืองความรู้สึกของใจ การชำเลืองดูความรู้สึกของใจเราจะเห็นบทบาทของใจ ที่กำลังรู้สึกนั้นค่อยๆอ่อนกำลังลงและดับไปในที่สุด เราฝึกอย่างนี้อยู่เป็นประจำเราจะได้มีหลักเรียกว่ารู้กายตามความเป็นจริงและ รู้ใจตามความเป็นจริงก็คือไปแก้ที่ตัวปลายเหตุก็คือใจ ใจเป็นตัวสุดท้ายที่ส่งไป ภายนอกทั้งหมดเรียกว่าการดำริ นั้นหากเรารู้เท่าทันต่ออาการความรู้สึกของใจก็จะไม่ดำริออกไป เพราะการดำริต่อละครั้ง เกิดโทษกับตัวเรา ดังนั้นการดำริชอบ ก็คือดำริแล้วไม่ได้ให้ใครเดือดร้อน ด้วยกายวาจาของเราเมื่อดำริไปแล้วจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่คือ สติต้องใคร่ครวญ เราต้องตอกย้ำการใคร่ครวญ ฝึกการใคร่ครวญอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นออกมาจากอาการของขันธ์ของเขาก็ดีขันธ์เราก็ดี เมื่อเรารู้จักอาการของขันธ์เราแล้วเราก็จะรู้จักอาการขันธ์ของเขา เพราะขันธ์เขาก็เชื่อถือไม่ได้การที่เรา แบกภาระขันธ์เราเราก็หนักได้ทั้งยังไปแบกขันธ์ของอื่น เราก็หนักด้วยเพราะเนี่ยเราไม่รู้จักธาตุแท้ของขันธ์ เพราะธาตุแท้ของขันธ์มีทั้งดีและไม่ดี ขันธ์เราเนี่ยแหละ มีทั้งดีและไม่ดี มันเป็นความเคยชินดังนั้นเราก็ต้องมาอบรมขันธ์ ขัดเกลา ขันธ์ที่มันเคยเห็นผิด ขัดเกลาขันธ์ที่มันเคย แสดงอารมณ์โทสะอยู่เป็นประจำเมื่อเรานิ่งสังเกตเราจะเห็นอาการของขันธ์ที่กำลังก่อตัวขึ้นแล้วก็เสื่อมกำลังดับสลายไปซึ่งเราไม่ต้องไปตัด การเห็นธรรมชาติของขันธ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นน่ะ ผู้รู้ ที่คอยเรียนรู้อยู่เนี่ยนะจะได้บทเรียน แล้วชีวิตนี้เราก็อยู่อย่างปกติสุขเพราะเรา เพียรดำริชอบอยู่ตลอดเวลาคือการดำริชอบดำริไปแล้วเนี่ย เกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษกับใครเนี่ยว่าดำริชอบแล้ว ดำริด้วยกายวาจาของเรามีใจเป็นตัวสั่ง ดังนั้นเจรจาชอบก็สำคัญ การงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบนี่คือมรรคองค์แปดที่พระองค์ทรง ให้เราต้องดำเนินถึงเราจะเข้าใจธรรมชาติแล้วแต่การขัดเกลาด้วยการดำริชอบเจรจาชอบ การงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ยจึงเป็นหัวใจของพระอริยเจ้าทั้งหลาย อย่าปล่อยกิเลสให้มันลอยนวล เพราะกิเลสเราแก้ไขไม่ได้แต่เราเพียรดำริชอบตลอดเวลานั่นคือการขัดเกลา ขัดเกลาขันธ์ของเราให้อยู่อย่างปกติชีวิตนี้ก็ อยู่อย่างสบาย เพราะเรามีหลักของใจ ดังนั้นการเรียนรู้ธรรม ก็คือเรียนรู้ชีวิตของเราเรียนรู้ความจริงที่มันอยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถจะแก้ไขธรรมชาติได้ ดังนั้นที่เราเข้าใจกันว่าปฏิบัติแล้วต้อง หมดกิเลส ปฏิบัติแล้วมันต้องหมดทุกข์นั่นเป็นความเข้าใจผิด นั้นพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านปฏิบัติเพื่อเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส คำว่าห่างไกลก็คือไม่ได้เอากิเลสมาใช้นั่นเองกิเลสมีอยู่แต่ไม่ดำริเอากิเลสมาใช้ เพราะท่านเป็นผู้ห่างไกลกิเลสนั่นเป็นอย่างนั้นโยม เป็นผู้ห่างไกลจากทุกข์มีทุกข์อยู่แต่ไม่ได้เอาทุกข์มาเป็นภาระ มีกิเลสอยู่แต่ไม่ได้นำกิเลสมาใช้ เพราะขณะที่ ดำริต่อทุกข์เอาทุกข์มาเป็นปัญหาเราก็จะเดือดร้อนเพราะทุกข์ ดำริกิเลสเอากิเลสมาใช้เราก็จะเดือดร้อนเพราะกิเลส ฉะนั้นกิเลสต่างๆนั้นเราทำลายไม่ได้ แต่ถ้าหากเราไม่หยิบมาใช้ การที่เราไม่ดำริเอากิเลสมาใช้อยู่เป็นประจำ กิเลสนั้นก็จะอ่อนกำลังและมอดตัวลงไปในที่สุด เหมือนคนที่เป็นอัมพฤกษ์ นอนติดเตียงสุดท้ายก็จะกลายเป็นอัมพาตไปกิเลสก็เหมือนกันเมื่อเราไม่หยิบมาใช้สุดท้ายมันก็จะมอดลงไป มอดลงไป เพราะเราไม่ได้เอาตัณหาไปส่งเสริม เอากิเลสมาใช้ นี่คือการสั่งสม สั่งสมสติสมาธิปัญญาเพื่อเป็นการขัดเกลา แล้วชีวิตนี้ของเราก็จะมีความขาวสะอาด เพียรละบาปบำเพ็ญบุญเพียรทำกุศลให้ถึงพร้อม เพียรชำระจิตของตนให้ขาวรอบแล้วชำระยังไงให้จิตขาวรอบ ก็คือ เอา เครื่องเศร้าหมอง ของจิตออกไปก็คืออุปกิเลสต่างๆนั่นเอง นั่นขึ้นชื่อว่าอุปกิเลสต่างๆมันเป็นเครื่องเศร้าหมองทั้งหมด เราต้องขัดเกลาออกไปจากใจเรา จะได้อยู่อย่างปกติใช้รู้ปกติมีอะไรแปลกปลอมมาแล้วก็รู้ละรู้ปล่อยรู้วาง นี่แหละ ชีวิตนี้ เรามีเครื่องอยู่แล้ว ใครยังมีอะไรจะพูดไหมให้โอกาสพูดดู หรือว่าอยากกลับบ้านกันแล้ว <laughs> แต่เมื่อวานนี้ก็ โอเคแล้วโยมพูดกันได้ ชัดถ้อยชัดคำ ทุกคนมีหลักทุกคนมีเครื่องอยู่ใครที่ยังไม่ชัดเจนก็ เอาไปฝึกต่อนะ หรือยังไงก็กลับมาฝึกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคนที่มาครั้งที่สองที่สามเนี่ยจะเปลี่ยนไว แต่บางคนมาครั้งแรกก็เปลี่ยนแล้ว มันขึ้นอยู่กับการเปิดใจ การเปิดใจยอมรับ ต่อความจริง อาตมาบอกว่ามานี่ไม่ต้องเชื่ออาตมาแค่ พิสูจน์ว่าอาตมาได้พูดไปนะมันจริงไหม อย่าเพิ่งปฏิเสธและอย่าเพิ่งยอมรับขอพิสูจน์ก่อน เพราะการพิสูจน์เนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่อาตมาถ่ายทอดทั้งหมด ไม่มีอะไรเลยที่เป็นไปไม่ได้ เพียงแค่เรานำฝึกฝนทุกอย่างเป็นไปได้หมด ไม่ได้เป็นเพราะเราคิดเอาเดาแต่เป็นเพราะประสบการณ์ที่เราเข้าไปฝึกรู้จริงๆนะ อันนั้นคอร์สนี้ถือว่า ดี ดีมากถูกใจนะ ก็ หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้นำประโยชน์ จากการที่ฝึกฝนนี้นำไปฝึกฝนต่อไป เพื่อเราจะได้อยู่อย่างปกติสุข สัญญานะโยมว่าอย่าทิ้ง สัญญานะว่าจะฝึกฝนการยอมรับ ต้องเคารพต่อพระธรรม พระธรรมคือความจริงเป็นสัจธรรม การแสดงออกทางกายวาจาใจของผู้อื่นเราต้องเคารพ หากเราไม่เคารพต่อธรรม เราไปฝืนธรรมนั้นเราก็จะเดือดร้อนเพราะ เราไม่ ชอบต่อธรรมนั่นธรรมมันแสดงถูกต้องแล้ว อย่าไปตัดสินธรรม ว่าดีหรือไม่ดีนั่นทำดีก็เป็นบทเรียน ทำไม่ดีก็เป็นบทเรียนนั่นทุกๆบทเรียนนั้น เราเอามาฝึกรู้ได้ตลอด อย่าเชื่อใจตนเมื่อเราไม่เชื่อใจเราเราก็ไม่โดนหลอกแล้วเพราะคนที่หลอกเราไม่ใช่คนอื่นเลย ใจเราเนี่ยแหละ <laughs> มันหลอกเราหลอกให้หลงดีหลงชั่วดังนั้นการปฏิบัติเราต้องละดีละชั่ว จริงอยู่เราอยู่ในสังคมเราต้องประกอบ ความดีนั่นถูกต้องแล้วไม่ผิด แต่เมื่อเราทำความดีแล้วเราก็ได้ยึดติดต่อความดี เมื่อเรายึดติดต่อความดีจนเกินไปสุดท้ายเราก็จะมองคนอื่นชั่ว นี่แหละคือ ผู้ที่ไม่เข้าใจถึงความดี นั่นผู้ที่เข้าใจถึงความดีจึงไม่ลูบคำ ต่อความดี เหมือนคนรักษาศีลไม่ลูบคำต่อศีล นั้นต้องเข้าใจถึงเนื้อแท้ของความดีดีเนี่ยเป็นเฉพาะตนทำดีให้เรามีความสุขมีความสบาย ไม่ใช่ทำดีให้เขาชมหรือมองให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี หากทำดีแล้วมองให้คนอื่นให้คนอื่นมองว่าเป็นคนดีนั่นแสดงว่าเรา อวดดี เราอวดดีทำดีอวดเขา จึงไม่ได้อะไรโยม เมื่อเราอวดดีแล้วเราก็ไปติคนอื่นที่ไม่ได้ทำดีเป็นคนเลวไปเสีย มันจะต่างอะไรกับคนที่เขาทำชั่วเพราะเรายังคิดชั่วอยู่ ใช่ไหมเรายังคิดชั่วอยู่คิดไม่ดีกับคนที่เขาทำไม่ดี นั้นเราต้องเคารพต่อธรรมของคนที่เขาไม่ดี เราจะได้ปลงทุละเสียนั่นก็คือการแสดงธรรมอันเป็นธรรมชาติ เมื่อเห็นธรรมชาติที่เขาไม่ดีเนี่ยเราสาธุ เขาแสดงธรรมถูกแล้วตรงไปตรงมานั่นก็คือการเห็นถูก เห็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงที่อาตมาบอกว่ามีพระภิกษุองค์หนึ่งเห็นเด็กร้อง ก็ยังบรรลุธรรมได้เพราะนั่นเด็กนั้นแสดงออกมาความเป็นธรรมชาติที่ไร้เดียงสา อันนั้นอารมณ์ของความไม่ดีของคนอื่นที่แสดงมานั่นคือธรรมชาติของความไร้เดียงสา จริงๆแล้วในโลกนี้ ไม่มีคนเลว ไม่มีคนดี แต่ว่าเขาหลง ดังนั้นที่เขาหลงดำริออกมาไม่ดีคนพวกเนี้ยเขาทุกข์ บุคคลประเภทนั้นน่าสงสาร เขาร้อนเขาเผาตัวเองตลอดเวลาเขาน่าสงสาร เราเห็นตัวว่าตลอดเวลาที่เราเคยเป็นแบบเขานะเราร้อนเราน่าสงสาร นั่นแสดงว่าคนที่กำลังแสดงเห็นต่างๆว่าไม่ดีนั่นแหละให้ดูตัวว่านั่นคือเงาของเรา เงาของเราเราเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ช่างไม่รู้อะไรเลยน่าสงสาร เนี่ยเราต้องมองคนแบบนั้นอย่าไปติดชั่ว หรืออย่าติดดีเพราะชั่วและดีอัปปีเท่ากันจำไม่ได้โยม เมื่อเราละดีละชั่วได้ชีวิตของเราก็จะอยู่อย่างปกติสุขไม่ติดต่อความดีและไม่ติดต่อความชั่ว แต่การพองอยู่ของเราเราจะ คิดดีพูดดีทำดีเจรจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบนี่แหละ เราได้เข้าใจมรรคองค์แปดที่ว่าสอนให้เราอยู่อย่างปกติสุขที่สุด พระเจ้าสอนอะไรมาทำทุกอย่างมีเหตุมีผลลงตัวหมดไม่มีความขัดแย้งกันเลยต่อธรรม ทำทุกข้อโยงถึงกันหมดธรรมชาติทุกธรรมชาตินั้นโยงถึงกันหมดไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย นั่นหากเราเข้าใจธรรมชาตินั่นแสดงว่าเราเข้าใจต่อธรรมแล้ว นะ วันนี้ก็เอาตอนนี้แล้วโยมนะไม่มีใครส่งการบ้าน ก็ขอ ปิดนะปัจฉิมนิเทศการปฏิบัติคอร์ส เจ็ดวันนะเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่เมื่อต้องการมาฝึกฝนนะ วันนี้ก็เอาเท่านี้นะโยมสาธุ